มีบางค่ำคืนครับที่ทีมไม่ได้แชมป์แต่โลกฟุตบอลยืนขึ้นปรบมือให้กับพวกเขาฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ของอินเตอร์มิลานไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เป็นเส้นทางที่โรยด้วยเหงื่อความเชื่อและหัวใจนักสู้ของชายที่ชื่อว่าซิโมเน่ อินซากิทีมของเขาไม่หวือหวาไม่หรูหราไม่มีสตาร์ระดับโลกมากมายแต่มีเทคนิคที่เฉียบขาดมีเกมรับที่อดทนและมีฟุตบอลอิตาเลียนสายเลือดแท้ผสมเข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่พวกเขาฝ่าฟันจากรอบแบ่งกลุ่มล้มบาเยิร์นพลิกนรกใส่บาร์เซโลนาในรอบรองเข้าชิงด้วยหัวใจที่มากกว่าชื่อเสียงแต่นัดชิงคือค่ำคืนที่ทุกอย่างผิดจังหวะอินเตอร์พ่ายต่อปารีสไปศูนย์ประตูต่อห้าในค่ำคืนที่อินซากิถึงกับเอ่ยว่าคืนนี้ไม่ใช่อินเตอร์ของผมแต่ผมภูมิใจในทุกคนอินเตอร์ในปีนี้เป็นทีมที่ดีมากครับแต่ยังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดยังไม่ใช่วันนี้ที่พวกเขาจะยืนอยู่บนยอดยุโรปแต่ถ้าฟุตบอลให้รางวัลกับคนที่ไม่หยุดพยายามวันหนึ่งอินเตอร์จะกลับมาและในวันนั้นโลกทั้งใบพร้อมจะยืนขึ้นและพูดว่าครั้งนี้พวกเขาคู่ควรกับแชมป์จริงๆเพราะแชมเปี้ยนไม่ได้เกิดจากนัดชิงนัดเดียวแต่มาจากหัวใจที่ไม่เคยหยุดเดิน